ครับ
อืม
กลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปฟังเพลงนะมโหมโหรีระทึก
มโหระทึก
ค่ะมโหระทึก
มโหระทึก
ครับผม
<laughs> ดน
<chuckles>
ในลีลาของ
ดนตรีลีลาคณะ
เป่า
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 จิน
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 จง
จง
จงอ้าว
โอ้โห
อืม
ผมถามคุณตั๊กกับคุณ
ค่ะ
น้องแหววว่ารู้สึก เป็นยังไงรู้สึกยังไง
ยังนะ
ผมรู้สึกผมชื่นชมอ่ะ
ความรู้สึก
คือคือจากจากการได้ได้เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าการเล่นดนตรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเขาไม่ได้เอาเฉพาะดนตรีไทยอย่างเดียวไง
อืมมี
ครับ
ใช่ไหม
การผสมผสาน มีทั้งกีตาร์
อืม
ครับ
มีทั้งเบส มีทั้งผมชอบกลองอ่ะเออรับตำแหน่งกลองได้แบบเออ
อา ค่ะอาจารย์
ไอ้วงนี้ผมดูแลวคณะนี้ทั้งหมดมีสิบ สิบสี่คน
สิบสี่
เรียก
สิบสี่
คนค่ะ
ว่าสิบกว่าชีวิตครับผม
ท่านด้วยกัน ก็มีขิมสามขิมไทยสามตัวมี
ครับ
ค่ะ จะเข
ตะเข้นะก็เลยมีขลุย
้ ระนาด
มีระนาด
มีระนาด
ไม้แข็งไม้
ค่ะ
ระนาดรู้สึกจะไม่
นวม ไม้แข็งกับไม้นวมครับ
เขาเรียกเอกกับทุ้มใช่
อา
ครับ
ไหม
เอกทุ้ม
ผมครับผม
แล้วก็มีกีตาร์แล้วก็มีกลอง
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะโอ้โหนะ
มีซอด้วย
<laughs> มีซอของที่คุณปิยนุชซอเขาเรียก
มีซออีก
ใช่
ซอจีนเออ
ครับ
อ๋อ
หู
อืม
เอ้อหู ค่ะ
เนี่ยแล้วก็คุณนพพลร้องเพลงเป็นยังไง
นะร้องเพลง
อืม
แล้วก็แล้วก็ยังช่วยเล่นดนตรีประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ
พวกเคาะอะไรต่างๆนะฮะช่วย
ค่ะ
แล้วคุณคุณสังเกตไหมที่โรงพยาบาลพวกนักพยาบาลหรือ
ค่ะ
ผู้ป่วยคนไข้หรือญาติคนไข้
โอ้มีแต่รอยยิ้มนะอาจารย์
อืม ใช่
โอ้โหตบมือ
เออมี
มานั่ง
เลยนะ
แต่รอยยิ้ม
ฟังกัน อื้อฮือ มีความสุขอะค่ะ
อืม
ใช่แล้ว เพราะว่าคือคุณปรียนุชเนี่ย เขาคงจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ป่วยจนแบบ คือตนเองเนี่ยไม่ไหวแล้ว แต่ว่ายังมีแบบดนตรีเสียงเพลง
เหมือนกับว่าคนป่วยเวลามาหาหมอนะนั่งรอนานใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ เราเราภาพบางทีถ้าเราไม่ไม่ได้อ่านหนังสือแล้วไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ชมดนตรีเราจะนึกภาพไม่ออกว่าโอ้โห
อืม
เหมือนปีคุณปิยนุชเหมือนกับนางฟ้าใช่ไหมเคยเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นางงามที่สวยมากเป็นนางเอกที่
เออ
อืม
ดังมาก
ค่ะ
แล้วอยู่
แล้วคุณคุณนพพลเนี่ยเป็นพระเอกที่
ครับ
ที่ที่ที่หล่อมากดัง
มากความ
ค่ะ
มากแล้วเป็นผู้กำกำกับที่คุมนะฮะ
สามารถ
ค่ะ
เอ่อคุมคุมคนแสดงอย่างนี้ให้โอ้โหน่าตั้งเป็นร้อยร้อยชีวิต
ครับ แล้วอยู่ๆป่วยกับพอ
แล้วตอนนี้เห็นไหมเขาเด่นดี
อืมมาเล่นดนตรีด้วย
อ๋อ
เออสิ
จิต แล้วเป็นกุศลแล้วก็
ค่ะ
เออแล้วเห็นบอกว่าทุกครั้งที่ไปทำการแสดงเนี่ย
นะ
เออก็ก็จะมีกล่องเพื่อที่จะให้รับบริจาคเพื่อเอาเงินที่บริได้บริจาคมาเนี่ยมอบให้กับทางโรงพยาบาลในมูลนิธิต่างๆด้วยใช่ไหมฮะอืม
รับบริจาค ใช่ค่ะอื้อฮือคือ
ครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะที่ผมฟังคุณคุณนพพลเล่านะฮะคุณเขาบอกเขาไม่เคยไม่เคย
ค่ะ
เอ่อเรียนการร้องเพลงมาก่อนไม่เคยฝึกมาก่อนแต่
อา
อ่าอ่า
แต่ให้
อืม
อ่า
คุณฟังเป็นยังไง
เออร้องเพลงเพราะอ่ะ
เออ ถ้าไม่บอกว่าเป็นพระเอกนึกว่าเป็นนักร้องค่ะ
พอ
ผม
อาจารย์ อา
ยัง
ใช่นะครับ
ร้องเพราะใช่ค่ะ
จริงๆแล้วน่าจะน่าจะออกคอนเสิร์ต
ผมว่าบางคน
<laughs> คอนเสิร์ต
<laughs> ใช่
บางนัก
การกุศล
ค่ะ
นักร้องบางบางคนที่เป็นมืออาชีพเราอย่าไปเอ่ยชื่อได้บอกว่า
ครับเออ
ค่ะ
เชิดชิดซ้ายไปเลยก็ได้
เออ
ใช่ ๆ
เดี๋ยวยังมีเขายังมีดีๆเยอะเลย
อืมค่ะ
ไปไปไปดูต่อได้ไหมอาจารย์
แล้วเราไปชมต่อ
ครับผม
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปไปไปชมนะฮะว่ายังมีหลายหลายเพลงที่ผมฟัง
ดีค่ะ
ครับ
แล้วเพราะมากโดยเฉพาะถ้านักดนตรีก็ดีนะท่าร้องของเขา
มีการประสานเสียงอะไรก็เออมีเต้นอะไรเออ
ค่ะ อา
เอ่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมตัวชมชมต่อนะครับ
ว่ากันไปอ่ะละครับ ชมต่อครับผมครับ
เออ
ครับ
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อผืนหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนซุ้มกายา หลบหลีกมา สุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระดูไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็น รุ่น ที่ไฟแรง เข้าชิงชัย ในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแพลง ด้วยหัวใจ สุขรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน จะแสดงชัดเจนที่ใจ ผ่าน คืนวันอันภาคภูมิ เมื่อมองเห็นเศษไพรนั้นยังซ่อนกาย เมื่อ มังกรเริ่มพังงา ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำน ความรักก็มีเรื่องใจ ไทย จนหนุ่มหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย สงวนตนไม่ลืม ที่ไฟ แรง เข้าชิงชัย ในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแพลง ด้วยหัวใจ สึกหนักเริ่มรุนแรง ผลโภคัน จะแสดงชัดเจนให้เรา ความ จึงต้องเป็นภาคเพียร เมื่อมองเหรียญเศษตังค์นั้นยังซ่อนกาย เมื่อ มังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน เมื่อ มังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน ฟ้าผ่องเย็น งามเด่นคือดังสวรรค์ มีสาวบ้านไกลกันมายืนชม เดียวน้องเจ้า น้องงาม ที่ชายทางบ้านนา ว่า สัญญาจะมามั่นหมาย เก็บเกี่ยวข้าวที่ตาแล้วทำ แต่งงานน้องเจ้า ฟ้าผ่องเย็น งามเด่นคือดังสวรรค์ สองเฮาฮักร่วมกันให้สมชมกันสวรรค์บ้านนอก สองเฮาฮักร่วมกันให้สมชมกันสวรรค์บ้านนอก อยากจะร้องหมอลำ